เกิดอะไรขึ้นต่อเต่าไม้ตรีอ่อนดอเด็กปิติ-จิน-เป๊กสัณณ์ชัยแท็กทีมโพสต์ IG ลางร้ายกลางดึก ทำเอาชาวโซเชียลต่างเป็นห่วงเมื่อกลางดึกที่ผ่านเหล่าไฮโซนักธุรกิจดังได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ IG พร้อมภาพจอดำเริ่มต้นที่ทายาทสิงห์ต่อเต่าไม้ตรีอ่อนดอเด็กปิติพิรมภักดีที่ได้โพสต์จอดำพร้อมระบุข้อความเพียงแค่หลังจากนั้นจินจรินก็ได้เข้าคอมเมนต์ว่าพูดไม่ออก ต่อมาเป๊กสัณณ์ชัยก็ได้โพสต์ภาพจอดำเช่นกันพร้อมระบุข้อความว่าเสียใจมากครับพร้อมอีโมจิร้องไห้ หลังจากนั้นจินจรินก็ได้โพสต์ภาพจอดำและระบุข้อความว่าพูดไม่ออกเสียใจมากๆครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่าวงการบันเทิงเกิดความสูญเสียขึ้นหรือไม่ ทั้งนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าวจะรีบอัปเดตให้ทราบทันที